อิฐพระองค์ดำ ตอนที่ สิบเอ็ด ศุกร์ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สถานีรถไฟเชียงใหม่ หัวรุ่งหมอกลงหนักชายหน้าเหี้ยมหนวดเครารุงรังยืนสูบบุหรี่ข้างชานชาลา สถานีรถไฟเชียงใหม่ แสงไฟปลายเสาเป็นดวงจางๆกลางสายหมอกหัวรถจักรจอดตะคุ่มในเงามัวห่างไกลออกไป ดูคล้ายสัตว์ร้ายในภาพยนตร์ มีเสียงเคาะระฆังมีเสียงประกาศถึงการมาของขบวนรถจากกรุงเทพ ว่าจะเข้าถึงภายใน สิบห้า นาที ผู้คนเริ่มเคลื่อนไหว คนถีบสามล้อคนขับตุ๊กๆและคนขับรถสี่ล้อสี่ห้าคนลุกมาจากกงหมากรุก ชายหน้าเหี้ยม ยังคงรอคอยอย่างสงบ สายข่าวของทอมเอาคำสั่งจากกรุงเทพ ไปทิ้งไว้ให้เขาตั้งแต่เมื่อวาน การจะหาชายไทยสามคนกับแมมอีกคนคงไม่ใช่เรื่องยาก รถไฟเข้ามาแล้วเสียงหวูดปูนปูน ดังมาแต่ไกล ไฟส่องดวงส่องจ้าเป็นลำตัดหมอกขบวนรถชะลอเข้าเทียบชานชาลา จริงดังคาด ชายไทยสามกับแมมอีกหนึ่งลงมาจากโบกี้ ที่อยู่ห่างออกไปสามโบกี้ กลุ่มหนึ่งที่เขากำลังมองหาเดิน หิ้วข้าวของพรุงพรัง เจ้าตัวเตี้ยกึ่งหิ้วกึ่งลาก กระเป๋าใบใหญ่กว่าตัวมันเสียอีก ดูแล้วทุลักทุเล พวกนี้นะหรือ จะเข้าไปทำข่าวศึกเมืองหาง แค่พ้นชายแดนสี่ห้ากิโลก็คงร้องขอกลับแล้ว ดูข้าวของที่บ้าหอบกันมาสิ ยังกะจะไปปิกนิกแถบดอยหลวงเชียงดาวเท่านั้นเอง นี่นะหรือนักข่าวสงคราม แต่ช่างเถอะ ไม่ใช่เรื่องของเรา คำสั่งทอมบอกให้ส่งพวกนี้ ที่เมืองนะ บ้านพ่อหลวงแสน ก็หมดหน้าที่เรา ชายหน้าเหี้ยมเดินเข้าหาส่งเสียงทัก คุณแดน ทนงยิ้มรับผู้ทักทายตกใจเล็กน้อยผู้มารับ ไม่ยิ้มตอบเขาเลยหน้าตาหรือ ก็ไม่น่าไว้ใจ พักนี้ ชักมีข่าวปล้นนักท่องเที่ยวทางเหนือกันบ่อยๆแดนเดินอ้อมตัวทนงที่บังเขาอยู่ ปราดแรกที่ประสานสายตากันแดนมีความรู้สึกบางอย่างบอกไม่ถูก ชายเบื้องหน้าเหมือนกับพวก ที่อยู่เฉียดความตายทุกวี่วัน ลางสังหรณ์บางอย่างบอกเขาว่าชายกลางคนนี้ คงไม่ใช่แค่คนนำทางธรรมดาธรรมดา ผมครับแดน ชายหนุ่มเอ่ยพร้อมกับยกมือไหว้ ชายหน้าเหี้ยมสะดุ้ง รีบยกมือไหว้ตอบเมื่อครู่ยังไม่สังเกตชัดเจน แต่เมื่อเห็นหน้าชัดๆแล้วไอ้หนุ่มคนนี้ สัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่ทั้งคู่สามารถสัมผัสซึ่งกันและกันได้แม้เพิ่งจะพบกันเป็นครั้งแรกก็ตามไอ้หนุ่มคนนี้คล้ายคนเฉียดความตายมานับไม่ถ้วน ผมแท่นครับ จะเป็นคนพาพวกคุณไปส่งที่เชียงดาว หลังอาหารเช้า หน้าสถานีรถไฟเชียงใหม่ หมอกยังลงหนักดูเหมือนจะหนักหนายิ่งกว่าตอนมองจากหน้าต่างรถไฟ ก่อนถึงเชียงใหม่เสียอีก แดนสูบบุหรี่รอแมมสาวที่เข้าห้องน้ำในร้านอาหาร ประจวบกับทนง คุยกันนั่นนั่นนี่นี่ส่วนแท่น ไม่อยู่ร่วมวง ยังคงรออยู่แต่ในรถบรื้อ หนาวจิ๊บ ชายร่างเล็กนั่งกอดอกตัวสั่น แดนมองไอ้หนุ่มรุ่นน้องแล้วอมยิ้มนึกแปลกใจรามครันที่ตอนลงจากรถไฟ เบกกี้ไม่ได้บอกให้ประจวบ ช่วยยกกระเป๋าเธอเลย แต่เจ้าเตี้ยกลับช่วยยก โดยไม่ต้องพูด นง มึงว่าไหม อีตาคนขับรถดูแปลกๆนี่ถ้าเจอกลางป่ากูนึกว่าโจรแน่ๆพี่ว่าไหม ทนงส่งคำถามต่อไปยังลูกพี่ แดนไม่ตอบเพียงแต่ส่ายหัวยิ้มถ้าลางสังหรณ์เขาไม่ผิด โจรกับชายชื่อแท่นต่างชั้นกันมาก เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย แดนนึกถึงนักรบชาวเวียดนามบางคนที่เคยได้สัมผัสมาบ้างที่เวียดนาม ท่านมีบางอย่างที่คล้ายพวกนั้น อาจเป็นแววตาความโหดหินเย็นชาบางอย่าง ความมั่นคงแน่วแน่ต่อภาระหน้าที่ที่แม้ความตายก็ไม่อาจยกคลอนให้หวั่นไหวอะไรทำนองนั้น อากาศหนาวเหน็บ แดดไม่ออก หมอกคลุมมัวจนฟ้าเป็นฝ้า เจ้าตัวเล็กจามฟิตฟิต เปิดฝากล้องจะถ่ายรูปหมอกหรือไงไม่รู้ ประเดี๋ยวก็ทำท่าทีซาบซึ้ง จดปากกาจะได้บทกวีเกี่ยวกับสายหมอกดอกไม้หรืออย่างไรก็เดาไม่ถูกคงเห่อ คงตื่นเต้นกับการเดินทางไปฝึกทำข่าวสงคราม ถึงจะเป็นสงครามเล็กๆเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างชนกลุ่มน้อยตามชายแดน กับรัฐบาลส่วนกลางของพม่า ถึงจะเทียบไม่ได้เลยกับสงครามเวียดนามที่มีคนตายเป็นหมื่น แต่มันก็เป็นสงครามแรกในชีวิตนักข่าวของเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวจึงทั้งเห่อทั้งตื่นเต้น ทั้งยืดทั้งพองจนเบกกี้หมั่นไส้ แดนทิ้งก้นบุหรี่ลงกับพื้นซีเมนต์เหยียบทับด้วยรองเท้าผ้าใบบาจา แม่มสาวออกจากห้องน้ำในชุดใหม่ที่ดูทะมัดทะแมง กางเกงยีน กระชับรูปร่าง ขับเน้นให้เธอดูสูงสง่า ผมสีทองยาวสลวยเคลียบาถูกรวบมัด เสื้อยืดแขนยาว สวมทับด้วยแจ็คเก็ตสีน้ำตาล รองเท้าหนังพื้นหนาส้นเรียบ ดูรวมๆแล้วเหมือนนางเอกในหนังคาวบอยยุคใหม่ แดนรู้สึกพอใจยิ่งนัก ที่แม่มสาว รู้จักปรับตัว พอใจยิ่งขึ้นที่เธอ เก็บโนนเนินให้พ้นสายตาคนอื่น อดใจหายวูบไม่ได้เขาหวงแม่มสาวจนเหี่ยวแล้วใช่ไหม มะลิล่ะ แม่ดอกจัสมินอยู่ห่างที่สุดปลายฟ้า วันเวลาและหน้าที่การงาน เหมือนจะทางให้ช่องว่างยิ่งกว้างออกไปทุกที แดนเบื่อ แดนนาย เบื่อหน่ายความกดดันบีบรัดของสงคราม ไม่อยากรบ รับขับเคี่ยวกับความเครียดที่รุมเล่น งานจนประสาทจะขาดผึงเอาได้ง่ายๆแดนอยากอยู่เงียบๆสงบๆอยู่กับแม่ อยู่กับคนรัก นึกถึงมะลิ ความนึกคิดคำนึงล่องลอยเขาเองมีเพียงแม่ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะแต่งเมียแล้วทิ้งแม่ และก็เป็นไปไม่ได้อีกเช่นกัน ที่จะพรากแม่ออกจากบ้านสวนริมคลองบางพรม มะลิล่ะ เคยพูดคุยกันแล้วแต่ตกลงกันไม่ได้ มะลิเกิดที่นี่ โตที่นี่ มะลิ ไม่อยากจากเด็กๆไปดอกพี่แดน มะลิเป็นครู แต่กับเด็กๆที่นี่ มะลิเป็นยิ่งกว่าครูของเขา พร้อมแล้วใช่ไหมคุณแดน ชายหน้าเหี้ยมยังกระโจนลงจากรถไปตามคณะนักข่าว ไปกันเถอะ ยามบ่ายศุกร์ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ห้องประชุมเสนาธิการทหารพม่าเมืองตวน เหล่านักรบพม่านั่งลายล้อมอยู่รอบโต๊ะประชุมใหญ่ หัวโต๊ะพันเอกทินทินอองนั่งหน้าเครียดฟังการบรรยายสรุปของพันตรีฮาลามิน สรุปกับการมองออกนอกหน้าต่างไปยังกลุ่มลูกหาบมากมายที่คลาคล่ำเหมือนปลาน้ำแห้ง พวกเขาถูกกวาดต้อนมาจากหลายหัวเมืองทั้งเมืองศาสตร์เมืองตวนเมืองปัน และหัวเมืองเล็กๆอื่นๆยุทธวิธีแต่ไหนแต่ไรมาของพม่าเป็นเช่นนี้ กวาดต้อนลูกหาบ หัวเมืองรายทาง ให้แบกหามคนย้ายสัมภาระ เดินไปข้างหน้ากองทัพ ทำหน้าที่เป็นกองหน้าไกลๆ หากเกิดการตายกองหน้าจะอนาถาจะตายก่อน บางสิ่งบางอย่างควรเปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่ผู้การกลางคนก็เข้าใจดีข้อจำกัดมีหลายอย่าง ที่สำคัญที่สุดก็คืองบประมาณแผ่นดิน ฮลามินรายงานจบลง ทินทินออง ถามครั้งแรก ผู้พัน ทำไมคุณใช้ลูกหาบมากมายถึงขนาดนี้ ผู้การครับ จากเมืองตวนถึงเมืองหังใช้เวลาเดินป่าสองวันและปีนี้เราใช้กำลังตั้งหนึ่งกองพลกับหนึ่งกองพันสำรอง ทหารเกือบพันนายอาวุธยุทโธปกรณ์ก็มากกว่าทุกปี มันจำเป็นต้องใช้คนมากๆผู้พันฮลามินชี้แจง คุณเกณฑ์มาเท่าไหร่ พันห้าร้อยครับ ฮลามินรู้สึกรำคาญกับความเรื่องมากของผู้การคนนี้ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องสนอกสนใจอะไรกับจำนวนลูกหาบที่ไม่ต่างอะไรกับเชลยศึกในสงครามสมัยโบราณ จะว่าไป ชาวไทยเหล่านี้ก็ไม่ต่างจากไพร่พลของเมืองขึ้นในยุคที่ยังรบกันด้วยหอกดาบ ไม่เกณฑ์ในพวกนี้หรือจะให้ ไปเกณฑ์เอาชาวพม่ามาแบกหามเครื่องศึก นึกถึงตอนผู้การมาถึงอุตส่าห์ตั้งแถวกองร้อยเกียรติยศต้อนรับ แทนที่จะได้รับความชมสักคำกลับไม่มีดันมาติดติงใส่ใจ ไอเรื่องลูกหาบไร้ค่าพวกนี้ ทางฝั่งตะวันตก หนึ่งกองพลผมใช้ลูกหาบเพียงสามร้อยเท่านั้น แล้วนี่คุณเกณฑ์คนมาทำไมมากมาย ผู้ชายแทบจะหมดทั้งเมืองเลยกระมัง ขุนศึกแกล้วกล้าแห่งแนวรบด่านอารากันหันหน้ากลับมา สีหน้าเรียบเฉย สั่งการเด็ดขาดชัดเจน ให้ลดจำนวนลูกหาบลงเหลือสี่ร้อย ใครที่มีครอบครัวแล้ว ให้คัดออกก่อน เราไปทำสงครามไม่ใช่ไปเที่ยวเล่นถึงจะต้องมีคนแบกหามมากมายขนาดนี้ ผู้กองคินเอ คุณเข้าไปดูแลเรื่องนี้ด้วย ครับผู้การ คินเอ ทหารคนสนิท รับคำแข่งขัน ฮาลามินรู้สึกไม่พอใจ อดไม่ได้ที่จะต้องแย้งในคำสั่ง ผู้การครับ สี่ร้อยไม่พอแน่ๆ แค่แบกสัมภาระประจำตัวทหารแต่ละคนก็ไม่พอแล้ว ไหนจะเสบียง ไหนจะอาวุธหนัก จำพวกปรสจุดห้าเจ็ด ปรสจุดเจ็ดห้า กระสุนสำรองอีก อาวุธหนัก ข้อจุดแปดหนึ่งอีก ลูกหาบ พันห้าร้อย ยังน้อยไปด้วยซ้ำ ทหารภายใต้การบังคับบัญชาของผมจะต้องแบกสัมภาระประจำกายเอง ลูกหาบสี่ห้าร้อยสำหรับเสบียงและยุทโธปกรณ์มากเกินพอ ผู้การจ้องหน้าตรงๆ ฮาลามินหลบตา เอาละ อีกสามวันเราจะออกเดินทาง ทินทินอองอดไม่ได้ที่จะลูบคลำมีดสั้นไทยใหญ่ที่เหน็บเอว นึกถึงวันเวลาครั้งกระโน้น ขณะที่ยังเป็นนักเรียนร้อยชั้นปีที่หนึ่งที่ร่างกุ้ง ท่านมีความหลังฝังใจบางอย่าง เกี่ยวกับมีดสั้นเล่มนี้ ผู้การวัยกลางคน ยกแขนซ้ายมองดูนาฬิกาก่อนจะกล่าวกับทุกคน ขณะนี้เวลา สิบสี่จุดหนึ่งห้า นายทหารทุกนายยกแขนปรับนาฬิกาตามเวลาผู้การบอก รายละเอียดในที่ประชุมมีใครสงสัยอะไรอีกไหม เงียบไปหมด อาจมีคนสงสัยแต่ไม่มีคนกล้าถามหรือซักค้าน กิตติศัพท์ของพันเอกทินทินอองสถานไปทั่วกองทัพ ท่านเป็นทหารอาชีพรบเก่งไม่เคยพลาดไม่เคยหลงภารกิจผิดเป้าหมายซื่อสัตย์มือสะอาดซื่อตรงดังไม้บรรทัด ไม่เคยด่างพร้อยหรือมีมลทินใดๆ เกี่ยวกับผลประโยชน์อามิสสินจ้าง ตลอดจนการคอร์รัปชันอันระบาดหนักอยู่ในผู้นำระดับสูงของประเทศ หลายคนเชื่อว่าท่านสืบสายเลือดโดยตรงมาจากอแวซุนกี้แม่ทัพเฒ่าผู้กวาดเสี้ยนหนามแผ่นดินราบเรียบ ราวเถนกวาดลาน บ้างก็ว่าท่านมีสายเลือดสืบมาแต่ มังมหาสุรโยธา แม่ทัพผู้เกรียงไกรอีกคนของพม่าในอดีต สังคมนักรบคาดการณ์กันว่าผู้การวัยกลางคน อาจได้รับการเลื่อนยศขึ้นเป็นนายพลภายในอนาคตอันใกล้ และที่สำคัญตำแหน่งที่ท่านจะได้รับ เป็นบันไดขั้นแรกของการก้าวไปสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการ ทหารบก อนาคตของท่านยาวไกล อาจขึ้นไปถึงระดับสูงสุดของกองทัพก็เป็นได้ เพราะท่านผู้นำสูงสุด อาจจะโปรดปรานผู้การคนนี้อยู่ไม่น้อย ผู้การ กวาดสายตาคมกริบไปมา เมื่อไม่มีการซักถามจึงบอกเลิกประชุม นายทหารทั้งหมดลุกพรึบยืนตรง ผู้การลุกเดิน ออกจากห้องประชุมใหญ่นายทหารคนอื่นๆทยอยจากไปเหลือเพียงฮลามินกับจิงโปคนสนิท จิงโป เดินไปทางด้านหลังผู้พัน วางมือบนไหล่บีบเบาๆฮลามินชำเลืองมองรอบข้าง ลดเสียงต่ำลง ระวังหน่อยจิงโป ที่นี่ไม่ใช่ห้องส่วนตัว ฮลามิน ลุกขึ้นยืนมือของทหารคนสนิทหลุดจากบ่า มองไปยังลานที่ลูกหาบชาวไทยยังคลาคล่ำเหมือนปลาตกคลัก ไอ้บ้า ทหารตั้งกองพัน ใช้ลูกหาบแค่สี่ร้อย ไม่ทันจะรบก็เหนื่อยตายแล้ว สั่งมาเลยผู้การ จิงโป จงใจใช้คำผิดๆจิงโปยินดีรับใช้ผู้การฮลามิน ไอ้บ้า ดูพูดเข้า ระวังใครจะมาได้ยิน หัวเสียชุนเฉียวรู้สึกหนักใจไม่น้อยกับผู้บังคับบัญชาการรบครั้งนี้จิงโป อยากพูดเอาใจนาย แต่เดาใจไม่ถูก จึงเฉยเสีย เสียงเปิดประตูดังขึ้น คลิก ผู้กองคินเอกขยับตัวตรงทำความเคารพ ขออนุญาตครับผู้พัน ผู้กองหนุ่มกล่าวเสียงหวาน ฮลามินยังอยู่ในอารมณ์ฉุนเฉียว และดูเหมือนไม่ถูกชะตากับทหารคนสนิทของผู้บัญชาการรบคนนี้ไม่น้อย จึงอดไม่ได้ที่จะกระแทกกระทั้นน้ำเสียงขุ่นมัว มีอะไร ผู้การ เชิญครับผม ฮลามินเดินเข้าหาหยุดมองหน้าผู้กองคินเอ ไม่ค่อยหล่อ สู้จิงโปไม่ได้ เบื้องนอกอากาศยังหนาว วันนี้ที่เมืองต่วนมืดครึ้มตลอดเวลา ละอองหมอกปกคลุมไปทั่วค่ายและบริเวณโดยรอบ แต่ยังดีกว่าเมื่อตอนเช้ามากมาย เช้าๆ หมอกตกหนักจนแทบมองอะไรไม่เห็น สิบกว่าเมตรห่างไปแทบ ไม่รู้ใครเป็นใคร หรืออะไรเป็นอะไร สิงสถานแนวรบตะวันตก ยืนท่ามกลางสายหมอก หันหลังให้กับรถจิ๊บกลางที่เขาใช้โดยสารมาจากเมืองศาสตร์ ท่านเองมีภูมิรู้ ทางด้านประวัติศาสตร์บ้านเมือง ดีพอ ท่านรู้ดีว่า แต่เดิมเมืองต่วน เมืองศาสตร์ เมืองหาง รวมถึงหัวเมืองทางเหนือขึ้นไปอย่างแสนหวี สีป่อ เมืองลายค่า เมืองมีด เมืองนาย ล้วนแต่เป็นหัวเมืองไทยใหญ่ แต่นั่นแหละ หากจะไล่กันจริงๆ พื้นแผ่นดินเคยเป็นของใครจริงๆบ้าง ครั้งหนึ่ง พวกไทยก็เคยไล่ต้อนกวาดชิงดินแดนพม่า ครั้นพม่าเข้มแข็งขึ้นมาก็ตีโต้จนพวกไทยถอยร่น แผ่นดินอยู่ที่เดิม เปลี่ยนแต่ผู้คน ที่เข้ามาถือสิทธิครอบครองเท่านั้น การสะสางปัญหาลูกหาบคงต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองวัน ปัญหาความพร้อมอื่นๆอีก เครื่องบินรบ ที สามสิบสาม สองลำยังมาไม่ถึงตามกำหนดการมันจะมาถึงสนามบินเมืองตวนพรุ่งนี้ อาจต้องเสียเวลาในการซ่อมบำรุงและการติดลูกระเบิดอีก สองสาม วัน หากไม่มีอะไรผิดพลาด คงได้เคลื่อนพล ลงสู่เมืองหางวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมืองหางเป็นที่ตั้งของกำลังกู้ชาติไทยใหญ่อันเข้มแข็ง ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ นับวันมีแต่จะเติบโตขึ้น เมืองหางเป็นหัวเมืองชายแดนประชิดติดพรมแดนไทยด้านอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ สมัยที่พม่าเกริงไกรไม่ว่าจะเป็นรัชสมัยบุเรงนองแห่งราชวงศ์ตองอู หรือสมัยพระเจ้าอลองพญาแห่งราชวงศ์ของบอง ไม่ว่าเมืองตวน เมืองศาสตร์ เมืองหาง หรือแม้กระทั่งเมืองเชียงใหม่ ต่างตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า เป็นข้าในขอบขัณฑสีมาของพม่าทั้งสิ้น ท่านผู้การวัยกลางคนลูบคลำด้ามมีดสั้นอีกครั้ง เทนเพเพื่อนรัก ใครเลย จะนึกดูว่าต่อมาเทนเพ ผู้องอาจจะเป็นผู้เดียวกันกับผู้การชายชื่น นักรบกระดูกเหล็กแห่งกองทัพไทยใหญ่ ในใจเหมือนมีลูกตุ่มยักษ์ทวงหนักอยู่ ไม่สามารถปลดปล่อยมันออกมาได้ ภายในวัยเยาว์ เด็กหนุ่มสองคนวิ่งแข่งกัน ในชุดครึ่งท่อนทหาร สวมเสื้อยืดสีเขียว ท่อนล่างสวมกางเกงทหาร รองเท้าคอมแบทเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน เพียงแต่ผู้ที่วิ่งล้าหลังตัวเตี้ยกว่าเล็กน้อย ผู้ถูกทิ้งให้อยู่เบื้องหลังตะโกนไล่มา ทิน ทินออง กูยอมมึงแล้ว แม่ง วิ่งเร็วชิบหาย ยอมแล้วหรือวะ เจนเพ <laughs> ยังไม่ทันถึงเส้นชัยเลย ยอมแพ้ซะแล้ว เดินเข้ากอดคอเพื่อนรัก หัวเราะหัวใคร่ รักใคร่กัน ต้องชะตากัน แต่แล้วครั้งนี้เล่า แกจะยอมง่ายๆอย่างนั้นหรือชายชื่น หรือเราสองคนต้องฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งจริงๆ เสียงคิดเท้าขยับ ชิดตรงทำลายความคิดชายกลางคน ขออนุญาตครับ ผู้การเรียกพบผมหรือครับ ฮาลามินยิ้มพยายามปรับอารมณ์ความรู้สึกบางอย่าง ทินทินอองหันมามองด้วยสีหน้าราบเรียบ ใช่ผู้พัน ผมมีอะไรบางอย่างจะคุยกับคุณเป็นการส่วนตัว สิงสถานอารักันพูดพลางเริ่มเดินไปข้างหน้าอย่างช่ำช้า ท่ามกลางสายหมอก ฮาลามินเดินตามอย่างใกล้ชิด ผู้พันฮาลามิน มีอะไรบางอย่างที่ผม ต้องการทำความเข้าใจกับคุณและคนของคุณ สิ่งที่พวกคุณ เคยทำมาก่อนนี้ ผมจะไม่ไปรื้อฟื้น แต่นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้อยู่ในกฎระเบียบของกองทัพ ใครไม่ทำตามผม จะ ไม่ไว้หน้า จะต้องถูกลงโทษ ตามกฎทั้งสิ้น แม้แต่ตัวคุณเองก็ตาม ตัวผู้การด้วยใช่ไหมครับ แน่นอน ผู้การ หันหน้ามา ไม่มีใครอยู่เหนือกฎ ผมเองก็ไม่มีข้อยกเว้น ฮาลามินยิ้มในสายหมอก รอยยิ้มดูลึกลับเจ้าเล่ห์ ผู้การเห็นแต่รอยยิ้มไม่อาจมองเห็นบางสิ่งบางอย่างภายในใจ นักรบสเปะสปะผู้นี้ ฮลามินนึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นภาระส่วนตัว ที่ได้รับมอบหมายมาแต่ถิ่นทินออง กลับนึกถึงจุดอ่อนข้อบกพร่องบางประการ ของระบบที่ครอบคลุมประเทศชาติอยู่ในเวลานี้ ท่านผู้นำสูงสุดเป็นคนเก่งเขาไม่สงสัยเลย ท่านเองเหนื่อยยากตรากตรำ สองแขนของท่านที่พยายามอบอุ้มแผ่นดินที่กำลังจะแตกแยกเป็นเสี่ยงๆอย่างนี้คงอ่อนล้าลงมาก ภายในสองแขนของท่าน ใช่จะมีแต่คนอย่างเขา หากแต่มีคนอย่างฮาลามินอยู่ด้วย ที่เรียกมา จะว่าเป็นการเตือนก็ได้ แต่หลังจากนี้แล้ว ผมจะไม่เตือน ชายวัยกลางคนเดินต่อ ผมเอาจริงนะ ผู้พัน ครับผู้การ ฮลามินทำความเคารพแล้วหมุนตัวกลับหลังหัน ยิ้มลึกลับ หมีขาวมาถึงแล้ว เหยี่ยวแดง ให้เหยี่ยวดำจับตามองหมีขาว